เข้าสู่พิธีอันเป็นมงคลยิ่งในพิธีการนะคะเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2559 ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่ประสงค์นิกรชาวไทยโดยเฉพาะพวกเราชาวเทศบาลตำบลสันผีเสื้อนะคะจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อแม่ของแผ่นดินของเราค่ะ
ครับ ครับผม ใช่แล้วนะครับ1 ปีมี1 ครั้งนะครับที่เราได้แสดงออกแบบนี้อย่างเป็นทางการนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ทราบก็คือว่าในทุกๆวันนะครับเราสามารถแสดงออกให้กับแม่ๆของทุกๆคนกันได้นะครับผม
ค่ะ ถูกต้องนะคะวันนี้รู้สึกว่าจะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานเลยนะคะที่มาร่วมกันณบริเวณพิธีแห่งนี้ค่ะและแน่นอนนะคะในช่วงเช้าของเรานะคะเราก็จะมีตั้งแต่พิธีการวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะนะคะจากหน่วยงานต่างๆค่ะและนอกจากนั้นนะคะท่านประธานในพิธีของเรา
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ก็จะเป็นตัวแทนนะคะสำหรับชาวเทศบาลตำบลสันผีเสื้อที่จะกล่าวคำถวายพระพรเนื่องในวโรกาสมงคลในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับผมซึ่งตอนนี้แล้วนะครับผมท่านประธานก็จะมีการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับเราจะมีการสมาทานเบญจศีลนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีการถวายเครื่องสักการะนะครับและจะมีพระสงฆ์สำหรับการเจริญชัยมงคลคาถาด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นลำดับต่อไปครับและทั้งนี้แล้วในวันนี้ก็จะมีในเรื่องของการประกาศสำหรับแม่ดีเด่นของแต่ละหมู่บ้านนะครับจำนวนทั้งหมด9หมู่บ้านด้วยกันนั่นเองครับ
แน่นอนนะคะก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีค่ะแล้วก็เป็นพิธีมงคลยิ่งเลยที่เราจะได้เจอกันนะคะก่อนอื่นก่อนได้ขออนุญาตแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกสังกพันธ์นะคะดีเจนกจากคลื่น
ครับ
Happy Time เชียงใหม่ค่ะส่งสัญญาณการออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับผมณัฐดลวงเขื่อนแก้วจากดนตรีสีสันโมเดิร์น 9875 เมกะเฮิรตซ์ครับผมแล้วก็ Check In Up TV จากดนตรีสีสันครับ
แน่นอนนะคะทุกท่านค่ะวันนี้ได้เวลาที่เราจะต้องเข้าสู่พิธีการกันแล้วนะคะ
ครับผม
ในอันดับแรกเลยค่ะเราจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของการปลูกฝังค่ะเรื่องราวของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าแม่ของเราเนี่ยทรงปฏิบัติพระราชกรณี
ครับ ครับผม ครับ